พี่แอ้
อาจารย์โปรยเอาไว้พี่สนใจนะ
ไอ้คำว่าโลกใบที่สอง
ข้อที่สองอุปโลกหรือ มีจริงเนี่ย
เออคือคือ
มันคืออะไร
เอางี้ก่อนในเบื้องต้นก่อนใช้คำว่าโลกใบที่สองก่อนเผื่อท่านที่ดูรายการแล้วอาจจะตามได้บ้างตามไม่ได้บ้าง
งง ค่ะ
คือมันมีโลกใบที่สองคือมันเกิดมาจากซีรีส์หนังหนังซีรีส์นะฮะที่ฉายเขาเรียก
อืม
Club Friday
อืมพวกละครนั่นแหละอ่ะ
อ่ามันเป็นซีรีส์ก็คือมันเป็นเรื่องต่อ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 กันเนี่ยนะแล้วเขาบอกว่าส่วนใหญ่เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องจริง
ค่ะ ละครไทยนะ
อ่าเป็นละครไทยสิ
เออจ้าจ้า
ที่ทางทางช่องทางทีวีดิจิทัลทีวีนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็เอาเรื่องนี้มาสร้างเขาบอกว่ามีเรื่องเรื่องของโลกใบที่สอง
เป็นเรื่องจริงเหรอ
เป็นเรื่องจริงที่เอามาจำลองไงหลายเรื่องเนี่ยนะ
อืมฮึอ่าว่าไป
เรื่องจริงก็คือจำลองว่าผู้ชายเก็บเก็บผู้หญิงเอาไว้มากกว่าหนึ่งคนน่ะ
อืมหืม
แต่มาแล้วแต่ละอันก็จัดไว้เป็นโลกอันนี้เป็นโลกของโลกใบที่หนึ่ง
อืม
พี่แอนอาจจะอาจจะเจอมาบ้างก็ได้บ้างชีวิตจริงอะนะตอนที่เรามีโลกใบที่หนึ่งอยู่แฟนเราก็ไปสร้างโลกใบที่สอง
เหรอ อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ตอนหลังเราก็เลยถีบผู้ชาย
พี่ไม่เรียกโลกอ่ะ
ฮะเปิดตัวเลยเหรอ
<laughs> พี่ไม่เรียกโลกเออพี่เรียกชู้ไปเลย
เลย เรียกเออนั่นแหละเมื่อก่อนเนี่ยนะพี่แออาจจะเจอเขาเอ้ยมันมาอยู่กับใบที่หนึ่งกูถีบมันให้มันไปอยู่ใบที่สองเลยพี่แอก็อยู่โลกใบที่หนึ่งของพี่คนเดียวเนี่ยนะ
จบ เออ
อันนี้ผมพูดตัวอย่างไม่ใช่เรื่องจริงสมมติ
ไม่ใช่เรื่องจริงเออ
แต่ไม่ต้องไปสร้างหรอกของพี่ต้องสร้างหลายเรื่องนะ
อ่ะ เออหลายโลกนะ
หลายโลกใช่ไหมประเด็นประเด็นก็คือคำว่าโลกใบที่สองก็เป็นการเขาเรียกว่าพอพูดคำนี้มาเป็นที่รู้กันอ๋อก็คือเก็บเอาไว้หลายคน
เอาปะโถเออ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 
ใช่ไหมฮะแล้วก็คิดว่ามันไม่เจอกันไงเพราะอยู่คนละโลก
อ๋อโอ้โหนี่เก่งมากนะเป็นผู้กำกับที่เก่งมากนะ
ก็ไม่ใช่ไงเขาสร้างเรื่องขึ้นมาไงเนี่ยแล้วในเรื่องเขาก็เดินได้เห็นแล้วบางคนก็อินไปกับเขา
กำกับโลกนี้ใบหนึ่งกำกับโลกนี้อีกใบหนึ่ง คนที่สร้างสร้างเก่งอ่ะสร้างโลกสองใบเก่งอ่ะเออ
เมื่อก่อนเนี่ยไอ้คำเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะเรื่องผู้ชายมี
ชู้
มีชู้มีเมียน้อยมี
มีเมียน้อย
มันมีศัพท์ที่เขาเรียกว่าแปลเปลี่ยนไปตามเวลา
เช่น
อายุอย่างเช่นเมื่อก่อนนี้เราใช้คำว่าชู้
เออ
ใช่ไหม
เออ
มีชู้แล้วมันมันรู้สึกมันทิ่มแทงหัวใจนะคำว่าชู้นี่เป็นคำที่ว่าแรงนะ
เจ็บนะ เออ ใครที่เป็นชู้กันเนี่ยใครที่มาเป็นชู้นี่เจ็บอืมเจ็บ
คนนี้มันเป็นชู้ กัน มันเจ็บปวดนะ
ทั้งเจ็บทั้งอาย
เป็นชู้แต่บางคนบอกไม่ได้เป็นเป็นชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ
ไอ้นั่นแหละเลี่ยงไปอีกเลี่ยงไปอีกเออฮะ
แอบนี่เลี่ยงไปคำหนึ่งเป็นคำว่าชู้ทางใจถูกไหมฮะขอเป็นชู้เธอในฝันอย่างเงี้ยนะบางคนเนี่ยนะ
อืมฮึ อืม อืมฮึ
ขอเป็นชู้ขอให้ให้หลับเนี่ยนะอยากจะหลับมากๆฉันจะได้มีอะไรกับเธอตอนที่ฉันหลับเนี่ยนะ คือคล้ายๆว่าเลี่ยง
เพ้อเจ้อมากเลย
เลี่ยงเลี่ยงไปพวกนี้ไปถูกไหมฮะ
ฮ่าฮะ
หรือว่าบางคนนี่ก็บอกคิดแต่ในใจฉันรักผัวเขา
เออ
จริงๆฉันอยากจะได้ผัวเขานะแต่ฉันไม่ฉันแค่รักเฉยๆมันจะลำพึงลำพันกับตัวฉันเอง
อ่ะมีสิทธิ์อ่ะคุณมีสิทธิ์เป็นอิสระของคุณเออเออ
อามีอามีสิทธิ์บางคนก็คิดมาธรรมดาอย่างเงี้ยนะอ่ะชูเมื่อก่อนนี้คำว่าชูนะ
ฮะ
แล้วเมื่อตอนหลังนี่มันก็เมื่อก่อนมันสอบเมื่อก่อนมันแรงกว่านี้
อืม
ถ้ามีหลายคนก็จะเรียกว่าพวกวันทอง
อือหือ
แม่วันทองสองใจซึ่งกลายปรากฏว่าเป็นการก็เรียกอะไรนะตราบาปให้กับนางวันทองไปนะ
ถ้าหากผู้ชายบ้างล่ะ
ตอน เออตอนหลังนี่มันสร้างเขาเรียกอะไรนะสร้างเรื่องขึ้นมาใหม่ว่าบัญชองไม่ได้เป็นอย่างนั้นไปตราบาปเขาไม่ได้
เออ เออใช่
ไอ้ตัวที่มันชั่วร้ายจริงๆที่นั่นก็คือไอ้ขุนแผน
ขุนแผนใช
กับไอ้ขุน่ช้าง
ใช่
ถูกไหมฮะไอ้ขุนช้างอะตัวดีเพราะว่ามันไปตั้งเรื่องให้จนว่าขุนแผนตายแล้วไงนางวันทองยอมก็ยอมก็แล้วกันวะ
ใช่ อืม ใช่
ใช่ไหมฮะดีว่าอยู่
แล้วคุณแผนก็ไปมีคนอื่นอยู่
เออก็เนี่ยไงไปเจออะไรก็เอาหมดแหละพูดง่ายๆนะฮะ
มันโยงกันไปหมด ผู้ชายร้ายที่สุดอืม
เอออย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยนะอ้าวอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยก็ไปโทษเนี่ยนางโมลา สองใจอย่างเงี้ยนะเนี่ยคือไปสร้างเป็นแบบประเภทอย่างเงี้ย
เออสองใจ
มันค่อยๆไล่มาถูกไหมฮะจนกระทั่งมันเปลี่ยนจากคำว่าชู้มาเป็นเมียน้อยผู้ชายนี่มีเมียน้อย
เป็นชู้ เมียน้อยไม่น้อยเลยนะ
ไม่น้อยมันเยอะ
มากกว่าหนึ่ง
ถูกไหมฮะมันมีเมียเยอะถูกไหมฮะ
อือฮึ อืม
บางคนมีหกคนเจ็ดคนแต่สมัยก่อนบอกเฮ้ยเนื่องจากว่าจำเป็นต้องมีลูกหลายคนเพื่อจะได้สร้างธุรกิจตัวเอง
อ๋อจ้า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 
ก็อ้างเหตุกันไปถูกไหมฮะแล้วตอนหลังนี่มาเปลี่ยนเป็นอะไรฮะมาเปลี่ยนเป็นกิ๊ก
อือฮะ อืม
ใช่ไหมมันดูดีขึ้นจริงๆก็ชู้นั่นแหละ
นั่น โอ้
กิ๊กคือใคร
บัตรสี
เขาบอกว่ากิ๊กนี่ไม่ใช่คนที่เรากัก
อ๋อ
เออแต่คือคนที่เรารัก เราเลยเรียกเขาว่ากิ๊กนะฮะก็ก็คือกิ๊กไม่ใช่ชู้แต่ถ้าแฟนรู้ต้องเลิก
อ๋อ แสบ แสบไหมสีข้างอะแสบไหม
คืออะไรก็แล้วแต่ตอนหลังก็มีกิ๊กกิ๊กไปกิ๊กมาผู้ชายก็มีกิ๊กผู้หญิงก็มีกิ๊กบางทีเนี่ยนะ
เอามีได้ด้วย
อ้าวก็เป็นลักษณะก็เป็นแค่กิ๊กกิ๊กกันเฉยๆ
อ๋อกิ๊กกิ๊ก
รู้สึกว่าเป็นเรื่องแค่ขำๆสนุกสนุกไป
เบาๆแต่อากับกิริยาท่าทางพฤติกรรมเหมือนเดิม
แต่จริงๆมันมันไม่ใช่จริงๆมันไม่ใช่เหมือนกันนะจริงๆไม่ใช่เหมือนกันถูกไหมฮะ
เออ
อ่าแล้วเมื่อก่อนนี่ผู้ชายมันมีคำอย่างนี้เขาเรียกคบซ้อนพี่แอเคยได้ยินคบซ้อน
คบซ้อนได้ยิน
ก็คือยังไม่ตกลงปรงใจกับใครก็คบไปเรื่อยๆแล้วดูใจกันไป
หรือบางทีก็ตกลงปรงใจไปกับใครหนึ่งคนแล้วก็คบซ้อนอีก
เออ เออแล้วมันถึงขนาดเสียอกเสียใจกันเลยนะ
อืม
เพิ่งมารู้ตอนหลัง แล้วที่มันแสบกว่านั้นคือคบซ้อนผู้ชายคนผู้หญิงคนน่ะ
อืม อืม
ถูกไหม
อะจ้ะ
ไอ้ขนาดที่คบกับเราที่เป็นผู้ชายแต่ขณะเดียวกันมันก็คบผู้หญิงอ้าวตกลงมันคู่กันยังไงกันอย่างนี้
เออเนี่ยไขว้กันหมด
ถูกไหม ตกใจกันไปหมดเลยถูกไหมครับอ่ะ
อืมตายละสังคมโลกียะ
สมมติเนี่ยนะแล้วค่อยๆและจนกระทั่งมาถึงคำวันนี้ที่เขาเรียกเมื่อก่อนนี่เออมันมีคำหนึ่งเขาเรียกรถไฟชนกัน
เอาไฟชนกันได้ยิน
คือต้องไม่ให้มันมาเจอกันจริงๆก็ขึ้นบนขบวน
ฮะ
เช่นเดียวกันมาถึงคำว่าโลกใบที่สองที่วันนี้
อืม
ก็คล้ายๆเหมือนมีรถไฟคนละรางเหมือนกันอย่าให้มันมาเจอกันถูกไหมฮะอย่าให้มันมาเจอกัน
เออเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง
นี่คือคำเลี่ยงถูกไหมฮะฉันมีโลกของฉันอีกฉันอันนี้ฉันเชิญฉันเก็บเธอไว้ในโลกใบที่หนึ่งฉันก็จะเป็นอย่างนี้อีกคนนึงก็เก็บไว้เป็นโลกใบที่สองฉันเป็นอย่างนี้
เออ โอ้ฉันก็เก็บเธอไว้ในโลกใบที่หนึ่งของฉันและฉันก็ไปเก็บอีกคนไว้ในโลกใบที่สองของฉัน
ที่มันเป็นดราม่าขึ้นมาก็คือเราจะพบว่ามันมีเมียหลวงที่อยู่กับสามีมาตั้งนานอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมฮะ
อือฮึ ไม่รู้เลย
บอกรู้รู้รู้ว่าสามีเนี่ยไปประกาศมีเมียน้อยแล้วจะแต่งงาน
อายา
เป็นตำรวจด้วย
โอ้ตายแล้ว
เป็นตำรวจด้วยแล้วรู้ด้วยว่าแต่งงานวันไหน
สังคมเกิดอะไรขึ้น
นี่ไงแต่งงานวันไหนไอ้แล้วที่มันแต่ไปวันนั้นคือแม่ผัวซึ่งธรรมดาแม่ผัวนี่ตามตำราแม่ผัวกับลูกสะใภ้ต้องไม่ถูกกัน
ใช่
แต่งานเนี้ยคลิปนี้เนี่ยเรื่องราวนี้แม่ผัวเนี่ยสนับสนุนลูกสะใภ้
นี่เรื่อง
ไม่พอใจลูกชายตัวเอง
เรื่องในละครหรือเรื่องจริง
เรื่องจริง
อุ๊ย
แม่ผัวไปกับลูกสะใภ้เลยลูกสะใภ้ที่เป็นผัวแม่เท่าที่เป็นเมียหลวงเนี่ยนะ
อาย อายตั้งทูล
ไปไลฟ์เลยออกรายการสดเลยไปในงานแต่งงานของไอ้สามีที่ไปแต่งกับผู้หญิงคนใหม่แต่งคนอื่นเนี่ยนะ
ลูกชาย คนอื่น และเป็นข้าราชการด้วย
ไป เอาไปตำรวจไงแล้วก็ไปโชว์นี่เลยไปทะเบียนสมรสให้รู้เลยส่วนแม่ก็เข้าไปหาลูกชายตัวเองเลยแล้วอบรมสั่งสอนอย่างนี้มาแต่งงานได้ยังไงมีเมียอยู่แล้วตบหัวเลย
อืม ตายจริง
เป็นคลิปออกมาถูกไหมฮะ
โอ้โห
แต่ปรากฏว่าพระเพื่อที่สวดพระก็สุดยอดเลยนะพระก็ก็ว่าต่อไปนะนะแต่สันนิษฐานว่าเปลี่ยนจากพระประกันที่เขาเรียกอะไรนะ
สวดไปสติสติ
นะปันให้ให้กุศลให้บุญให้นะก็เปลี่ยนเป็นกุศลธรรมะหรือเปล่าผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับก็ประเด็นก็คือ
ให้บุญ พระสวดมนต์ กรวดน้ำไปเลย
กวดน้ำไปเลยปรากฏไปเลือกไปลาว
เหรอ
แล้วผู้ชายก็มาหน้าตาเฉยบอกผมว่ามันคล้ายๆมันว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครผมก็นั่นฮะ
อ้าวคุณ
แล้วตกลงก็บอกแล้วปรากฏที่มันจะเกิดเรื่องคือผู้หญิงก็บอกฉันมีใบทะเบียนสมรส
แน่
ไอ้ทางด้าน
ถูกต้องตามกฎหมาย
ไอ้โลกใบที่สองผู้หญิงโลกใบที่สองว่าคุณมายุ่งในงานฉันฉันจะฟ้องเธอว่าเธอมา เข้ามาในงานฉันเข้ามาบุกรุก
เอาแล้วเอาคุณผิดกฎหมายอ่ะแล้วคุณจะฟ้องอีก
โอ้โหวุ่นวายจะหมดถูกไหมฮะไอ้นี่แต่ที่นี่ตำรวจมันมีทหารก็มี ทหารนี่ปรากฏว่าอยู่กับ
อาจารย์ อะไรกันแล้วสังคมทุกวันนี้
เบียร์ มีเมียอยู่แล้วมีมีลูกด้วยเขารู้ไหมไล่ทหารนี่ก็ดันปันเรื่องไปมีเมียอีกคนหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วคนที่ไปมีเมียอีกคนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าแม่ตัวเองเนี่ยเป็นคนพาไปเจอเมียอีกคนหนึ่งแล้วพาไปแต่งงานไอ้เมียต้องมาไลฟ์ออกรายการเลยว่านี่ดูที่ดูสามีฉันที่ไปแต่งงานทั้งที่มีลูกอยู่กับฉันเนี่ย
ตายแล้วประเทศชาติเกิดอย่างนี้ขึ้นจริงๆเหรอ
แล้วก็ประกาศว่าเฮ้ย มันเป็นเรื่องของการที่มีโลกใบที่สอง
คบซ้อน
มันไม่ใช่คบซ้อนนี่มันแต่งเอาจริงเลยแหละเนี่ยถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องนี้ที่มันเป็นดังมากครับพี่แอก็คือดาราที่มีชื่อเสียง
เออฮะ เหรอ
แล้วมันเป็นเรื่องที่เราเหลือเชื่อมาก
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงเออชื่อเลยก็ได้จอจอนะ
อืมอืม
เออมันอะไรจักอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
อืมอืม
อะไรจันจันนี่แหละนะปรากฏว่าอยู่ๆก็จะแต่งงานกับผู้ชายซึ่งต้องถือว่าเป็นทายาทเศรษฐีด้วยนะดังมากมีชื่อเสียงนะ
อืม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  จะแต่งงานถูกต้อง ถูกต้อง ได้ยินข่าวแล้ว
แล้วอยู่ๆก็กลายเป็นเรื่องขึ้นมาเพราะว่ามันบอกเฮ้ยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงเนี่ยอาจจะไอ้จักรจันเนี่ยเอ้ยไม่เอ่ยชื่อ
อือฮึ เออหลุดไปแล้ว
จักรจันเนี่ยน่าจะเป็นโลกใบที่สองของผู้ชายคนนี้เหตุผลเพราะผู้ชายคนนี้เขาคบอยู่เขามี คนหนึ่งอยู่แล้ว
ภรรยาอยู่แล้วเหรอ
แล้วก็มีภาพไปโชว์ขึ้นมา โอ้โหเป็นเรื่องไปราวและสำคัญคือมันแจกข่าวไปยังพิธีกรรายการบันทงบันเทิงทั้งหลายมั้ยมันเป็นข่าวแล้วก็ขึ้นไปใน
โอ๊ยตาย ฮะฮะ
Facebook มีการเตือนเพื่อนกับยายานะเธอระวังนะเธอจะเป็นโลกใบที่สองของเขานะผู้ชายคนนี้ว่าจะ
อืม อ้าวอ้าว
เอาเรื่องกระจายพูดไว้ที่ไหนไปโป๊ะแตก
คือ
ตอนหลังเพิ่งรู้ว่าไอ้เรื่องนี้มันถูกปล่อยออกมาไม่ใช่เรื่องจริง เหตุผลก็คือผู้จัดการส่วนตัวของดาราคนนี้เนี่ยอิจฉา
อ้าว ป้าเธอ
เนื่องจากว่าผู้จัดการส่วนตัวซึ่งเป็นเป็นสาวหล่อเนี่ยนะ
อ๋อ
เสียดายที่ผู้หญิงเนี่ยจะต้องไปแต่งงานกับผู้ชายอย่างไรเลยปล่อยข่าวเรื่องโลกที่สองใบที่สองซะ
ตายจริง
สมมุติอย่างเงี้ยนะเฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ย
อื
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าโอ้ไอ้ดราม่าเรื่องผัวผัวเมียเมียเรื่องโลกใบที่สองจริงๆอาจจะมีโลกใบที่สามที่สี่ที่ห้าอะไรอีกเนี่ยนะ
มสังคมนี้ ใช่ก็ปิดปิดเงียบๆไว้ไม่ต้องมาบอกเขามันเป็นเรื่องส่วนตัว
ใช่ไหม เออ
เนี่ยคนเรายังไม่เข้าใจความเป็นส่วนตัวและความเป็นส่วนรวม
เออ
คือเขาเรียกว่าเอ่ออะไรนะ personal กับ public ไม่เข้าใจชัดไม่เข้าใจเคลียร์
เออ เออ เออ
ก็เลยเอาส่วนตัวมาใส่ใน
เออ
public เช่นฉันอยู่บ้านฉันใส่ชุดอย่างนี้ฉันก็เดินออกจากบ้านไปอย่างนี้ตลาดโรงหนังเพราะฉันสบายสบาย
เออ เออ เออ
นี่มันชุดอยู่กับบ้าน
ใช่
มันไม่ใช่ชุดออกไปสาธารณะ
อืม
พ้นประตูบ้านไปแล้วเป็นสาธารณะแล้ว
อืม
คนไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่มันเป็นส่วนตัวก็ขอให้เป็นส่วนตัวเก็บไว้มันไม่ใช่เรื่องของสาธารณะ หนึ่งไม่มีประโยชน์
เออ
สองไม่เกิดความก้าวหน้าคือไม่มีพัฒนาการขึ้นไปสามไม่เป็นบุญเป็นกุศลเก็บไว้เถอะของตัวเองเท่านั้นแหละอืม
อืม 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 จริงๆแล้วพูดตรงๆนะครับ
อืม
ถ้าเราเป็นชาวพุทธหนึ่งในศีลห้าก็ข้อที่สาม
โอ้โหนั่นชัดเจนอุ้ยพูดแล้วขนลุก
กาเมสุมิจฉาจาราถูกไหมฮะ
พูดแล้วขนลุกใช
ไม่ผิด่ลูกผิดเมียเขาไอ้นี่แหละครับ
ไม่เลยห้ามนะ
ตรงที่สุดถูกไหมฮะ
เป๊ะเลย
ถ้าผัวเดียวเมียเดียวเราซื่อสัตย์ต่อกัน
ใช่ค่ะ
ไม่มีโลกใบที่สองไม่มีโลกใบที่สามไม่มีสิ่งนี้
ไม่มีชู้ไม่มีกิ๊กไม่มีรถไฟชนกัน
เราชอบใครเราดูอะไรก็ดูกันไปนะไม่ธรรมดา
แล้วก็จบแล้วจบ
ผู้ชายเห็นผู้หญิงสวยๆก็ดูไปบันเทิงเริงฤทัยไปผู้ชายก็นะผู้หญิงประทับใจผู้ชายหน้าตาดีก็ไม่เป็นไร
จบ โอ้ยเราอยากได้คนนี้เราจะเรียก
ก็ให้มันรู้ว่า คนเราชีวิตมันก็มีความสุขได้ถูกไหมครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเลี่ยงซะเถอะครับอย่าไปผิดลูกผิดเมียกันเลย
โอ้โห
ถูกไหมฮะ
อย่างนี้อาจจะมีข้ออ้างด้วย
เออ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยในเมื่อผู้หญิงยินยอม
อืม
ในเมื่อพ่อแม่ผู้หญิงยินยอมอ่ะ
อย่าอย่าเรื่องนี้เป็นข้ออ้างหมดแล้ว
อย่าเลยค่ะ เออคนแรกอะเมียคนแรกของเรายินยอมป่ะเออ
เออไม่ได้ไม่ได้
ใช่ไหมมันต้องมันต้องมีเหตุผลมีความรอบคอบประกอบกันด้วย
ทีนี้มันมีอย่างนี้นิดหนึ่งพี่แอะ
อ่ะ
ก็เพราะว่าเมื่อตอนแรกเราคุยถึงเรื่องของอะไรบุคคลให้เช่า
ใช่
บางคนไม่รู้เหงาไม่รู้จะแสดงกับใคร
เออ
เขาบอกอย่างนี้หมอจิตวิทยานะหมอหมอหมอตั้งตั้งตั้งจิตเวชบอกว่าคนปรึกษามาช่วงโควิดเนี่ย
ฮะ อืม
มีคนบอกว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยแปลกจังเลยอ่ะ
อือฮึ
ไม่รู้จะคุยกับใครก็คุยกับกำแพงบ้านคุยกับต้นไม้
โอ้ยตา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 ย
เป็นปัญหาอะไรหรือเปล่า
เออฮะ
หมอก็ตอบว่าคุยกับกำแพงคุยกับบ้านเป็นเรื่องธรรมดา
อ่าฮะอ๋อ
แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามกำแพงกับบ้านมันคุยกลับมาที่เราเนี่ยให้ปรึกษาหมอได้
เอาจะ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 ถลำถลำถลำนี่เลยชีวิตนะคะของเราจะโลกใบที่สองอุปโลกหรือเรื่องจริงอะไรต่ออะไรมันเป็นข้ออ้างอิงส่วนตัวที่มาประกอบความเห็นแก่ตัวของตัวเองเท่านั้นแต่อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะที่มันเป็นเรื่องแท้จริงนั่นคือสติปัญญาค่ะคือเพื่อนแท้ของคนฉลาด
อืม
แต่ถ้าคนบ้าอำนาจเขาจะมีเพื่อนแท้เป็นมิจฉาชีพเอาละแค่นี้ไปขยายผลต่อกันเองละกัน
สวัสดีครับ